อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาวธีรนันท์ทองคำค่ะ และนางสาวอมณีชินบุตรค่ะ และจัดทำวิดีโอนี้โดยนางสาวศศิประภาหมดใหม่ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียน IslamSantichon ค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 ยินดีต้อนรับสู่คลิปการสอนการใช้งานโปรแกรม Adobe Lightroom ในหัวข้อการแต่งภาพแบบฟิล์มนะคะ อย่างแรกเนี่ยให้เราเตรียมภาพ ภาพนี้เราจะต้องคิดว่า เป็นภาพที่เราเนี่ยได้มาเองหรือว่าเป็นภาพที่เราไปขออนุญาตมาแล้วนะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะเน้นย้ำเรื่องลิขสิทธิ์มาก เพราะว่าเนี่ยเหมือนถ้าสมมุติเจ้าตัวเนี่ยมาเห็นนะมันจะมีปัญหานะคะ ว่าแบบเกิดการฟ้องร้องได้นะ อย่างแรกนะคะ ทุกคนจะสงสัยว่ารูปนี้เข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงนะ อย่างแรกเราก็ต้อง import รูป มาจากหน้า desktop นะคะ มาไว้ที่ library library แปลว่าห้องสมุดใช่ไหมคะ ก็เหมือนเอามาไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ต่อมาเนี่ย เราก็จะย้ายไปที่ develop develop ก็เหมือนเป็น ที่ที่เอาไว้ให้เราได้แต่งรูปนะ เหมือนเป็นสถานที่ที่ให้เราเนี่ยเติมแต่งนู่นนี่นี่นั่น และสามารถแบบรีเซ็ตย้อนกลับอะไรอย่างนี้ได้ โอเค ต่อมานะคะ ให้เราเลื่อนมาที่ effect effect ก็เหมือนแบบ ให้เราแต่งภาพให้เหมือนแบบฟิล์มนะคะ แล้วก็ดูที่ amount amount ก็เหมือน เป็นตัวที่ทำให้ภาพเนี่ยดูเหมือนเป็นภาพฟิล์มนะ มันจะเหมือนแบบทำให้โดดเด่นในช่วงกลางและข้างๆเนี่ยมันจะดูแบบทึมๆหน่อยให้ภาพดูแบบ smooth นะ แล้วก็ต่อมาตรง grain grain ก็เหมือนเป็น ตัวปรับที่แบบจะให้มัน ให้มันดูเหมือนเป็นภาพฟิล์มอะค่ะ แบบมี noise เล็กน้อยอะไรอย่างนี้ มีจุดๆๆที่เกิดจากภาพนะ noise คืออะไรก็คือจุดๆๆนะ โอเค ก็ต่อมาก็ปรับที่ size size ก็เหมือนจะเป็นตัวที่ทำให้ภาพมันดู smooth และดูแบบ เขาเรียกว่าอะไร ให้ภาพมันดูกลมกลืนเป็นภาพเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ ตัวสุดท้ายเนี่ยคือ roughness roughness เนี่ยก็เหมือนจะเป็นจริงๆแล้วว่าเขาให้ปรับได้แหละ แต่ว่าเราจะไม่ปรับนะ เราจะให้มันอยู่ในค่าปกติที่เขาตั้งมาให้นะคะ จบแล้วค่ะ นี่คือการแต่งภาพแบบ ฟิล์มนะคะ แบบง่ายๆเลยเห็นไหมคะ แค่ปรับเพียงแค่4ตัวเองเราก็สามารถได้ภาพที่เราต้องการนะคะ ต่อมาเนี่ย เราจะไปปรับสีเพื่อให้เกิด เหมือนสีที่เราแบบ อยากให้เป็นนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยความชอบในการแต่งสีเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะเราก็ไปที่ color นะคะ แล้วก็ปรับสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพเปรียบเทียบว่าออกมาแล้วเป็นยังไง เห็นไหมคะ เพียงแค่นี้เองเราก็จะได้ภาพฟิล์มที่เราต้องการนะคะ พวกเราก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะทำให้ผู้ชมเนี่ยได้รับ ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดก็ขอมาอัพมาณที่นี้ด้วยนะคะ งั้นพวกเราลาไปก่อน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
We should be together. Babe, I've got a crush on you. I wish upon a star. Wanna be right where you are. Set my world on fire. Babe, I've got a crush on you.